Hello what's up guys อยู่กับผม เจ เอ็กซ์ Bonball นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Modern Warship นะครับ เอ๊ะทำไมภาพมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย มันต่อกันไม่สนิทในข้างหน้าเรือ <laughs> โอเค วันนี้ผมจะมาแนะนำห้าเรือที่เป็นราคาดอลลาร์ที่ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดสำหรับผมนะสำหรับผมนะฮะ ในการเล่นออนไลน์และเก็บเวล มีลำไหนบ้างมาดูกัน คลิปนี้ก็แนะนำให้เด็กใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็เด็กเก่าที่อ่ายังไม่มีเรือพวกนี้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับลำแรกเป็น Destroyer เลยแล้วกันนะฮะ Destroyer ลำแรกเป็น USS ดี ดี จี เอ็กซ์ นะฮะสำหรับเจ้านี่มหากาพย์มากเลือดได้ buff เป็น สามแสนหนึ่ง แล้วนะทำให้มันโหดขึ้นนะครับ ความเร็ว ยี่สิบสี่ น็อต เมื่ออัพเต็มความคล่องแคล่ว สิบจุดเก้า เรดาร์ สิบสามจุดหก โซน่า หนึ่งจุดสี่ เจ้านี่ราคา หกสิบเจ็ดจุดห้า แสนนะฮะ หรือว่า หกสิบเจ็ดล้านห้าแสนนั่นเอง ให้มาอาวุธเขี้ยวเล็บแข็งแกร่งมาก จรวด หนึ่ง burst แยกปุ่มกด แล้วก็สาม burst เท่ากับมีทั้งหมด สี่ burst เล่นกับ เอ็กซ์ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด เฟี้ยวมาก ปืนใหญ่หนึ่งกระบอก ตอร์ปิโดอีกสอง auto gun อีกสอง ใช้เป็น rapid กันดีมากนะฮะ กาปันอีก ป้องกันอากาศยานอีก ห้า ป้อมนะฮะ เฮลิคอปเตอร์หนึ่ง บอกเลยว่าดีมาก ดีไม่ดีลองดูgameplay กัน มันมีจรวด สี่ burst นะครับ ปืนใหญ่หนึ่ง แล้วก็ตอร์ตอร์ปิโดอีกสอง ทำให้มันเป็นเรือ destroyer ที่รุนแรงมากนะ ถ้าเห็นในคลิปนี้ก็จะเห็นว่า โอ้โห อาวุธมันมหากาฬมากนะครับ มหากาพย์มาก เป็นอะไรที่มันคุ้มแล้วที่ขึ้นเวลยี่สิบห้ามานะ หกสิบเจ็ดล้านห้าแสนนะฮะ เวลยี่สิบห้าซื้อได้ ต้องมีนะครับลำต่อมาเป็น USS เวลากัปนะฮะ เจ้านี่เวลากัปเป็นเรือ cruiser ที่ลำเล็กและก็แรงมากในปัจจุบันในเกมนะครับสำหรับเจ้านี่ผมแนะนำให้ติดตามผมได้นะ เพราะว่าใช้ดีเหมือนกัน ผม จะบอกว่าลำเนี้ยเป็นราคาที่ไม่แพงมาก สิบเอ็ด ล้าน เลเวล สิบห้า เนี่ยสามารถซื้อได้เลย เพราะมันดีจริงนะครับ อาวุธของมันเนี่ยนะครับก็เจอจลัดมากนะครับ ไม่ได้มีอะไรด้อยเลย โอเค เรามาพูดถึงเจ้าอาวุธมันก่อนเลย อาวุธที่มันให้มาเป็นจรวดแยกปุ่มกด สอง burst ติดเป็น Type ศูนย์เจ็ด ได้ฮะ ยิงเรือดำน้ำได้ดีแล้วก็ยิงได้เร็วด้วย ปืนยิงระเบิดอีก สอง burst ติดด้านข้างเรือนะฮะ ทำให้ยิงง่าย โมนาด อันนี้ติดเองนะครับ เป็นปืนใหญ่ หนึ่งจุด autogun หนึ่งกระบอกนะครับ แล้วก็ เอ เอ สี่ ป้อมเฮลิคอปเตอร์หนึ่ง ผมบอกเลยว่ากันดีเหมือนกันลำนี้ แล้วก็เล่นระยะใกล้เนี่ย first ใครมาหลายคนเลยนะ เพราะอาวุธมันเยอะนะฮะ เราไปดู gameplay คร่าวๆครับ สำหรับ USS เวลากัปที่เราเห็นเนี่ยฮะ ตอนนี้นะฮะ เจ้านี่ความแข็งแกร่งของมันเนี่ย อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อย ความเร็ว ยี่สิบสี่จุดสาม นอตนะฮะ คล่องตัว สิบเอ็ดจุดเจ็ด เรดาร์ สิบสอง กิโลเลย แต่ก็สั้นนะฮะ ต้องใช้สั้น เพราะมันเป็น cruiser ลำเล็กนะฮะ แนะนำให้เล่นระยะกลางกับระยะใกล้เท่านั้น โซน่า หนึ่งจุดสี่ ข้อดีของลำนี้คือลำเล็กนะฮะ แล้วก็ตรวจเขาเรียกว่ามีเกาะกำบังได้ดี พวกหลังหินหลังอะไรลำนี้จะได้เปรียบนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครเล่นเวลากัปก็ไม่ต้องเสียใจไปครับ ของดีครับลำนี้ ราคา สิบเอ็ด ล้าน ดู gameplay กันหน่อย ต่อมาเป็นคลาส ซี วี นะฮะ ลำที่สาม ลำที่ดีที่สุด USS อเมริกา USS อเมริกา สำหรับ USS อเมริกาเลเวลที่ซื้อได้คือเวล สิบห้า นะครับ เป็นเรืออ่าบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ หรือว่ายกคนขึ้นบกนะครับ เป็นเรือบรรทุกเบา นั่นเอง ก็สำหรับ USS อเมริกา แอล เอช เอ หก นะครับ เจ้านี่เนี่ย อาวุธที่ให้มาคือเครื่องบินโจมตีเนี่ยนะครับ จู่โจมเนี่ยหนึ่งลำ หนึ่งชุด โดรน สองชุด สองปุ่มกดแยกกัน สองลำเลยนะฮะเฮลิคอปเตอร์ สอง แล้วก็ปืนยิงระเบิด สองกระบอก autogun เนี่ยให้มาเยอะมาก สาม ป้อมนะฮะ แล้วก็ เอ เอ อีกทั้งหมด หก ป้อม เอาง่ายๆมันเหมือนกับเล่น Gerald R. Ford ชนิด เอ เอ น้อยกว่านิดเดียวเท่านั้นเอง ส่วนที่เหลือเนี่ย มันมหากาฬมากดูจากในคลิปได้เลยนะฮะ ส่วนความแข็งแกร่งของมันอยู่ที่ สี่แส นหนึ่งหมื่นหกพัน นะฮะ หรือว่าเลือดของมันเอง ความเร็ว ยี่สิบเอ็ดจุดห้า น็อต เร็วมาก คล่องตัว เก้าจุดแปด ก็คือเอาไปแอบไหนก็ได้ฮะ เรดาร์ สิบสอง กิโล เรดาร์สั้นนะ โซน่า หนึ่งจุดสี่ supply ในการเติมเครื่องบินไม่น้อยหน้า Gerald R. Ford ครับ Gerald R. Ford มีทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบ แต่เจ้านี่มีทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบ ก็เกือบเท่าเลย สำหรับใครที่มองหา ซี วี ในเลเวล สิบห้า อย่าไปซื้อฮะ Gerald R. Ford ซื้อจำไว้ฮะ ซื้อ แอล เอช เอ หก ยู เอส เอส อเมริกานะฮะ พวกคุณจะได้รอดจากการโดนโจมตีเป็นคนแรกนะครับ ดู gameplay คร่าวๆ สำหรับ ยู เอส เอส อเมริกาก็อย่างที่ผมบอกครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ จับต้องได้ ยี่สิบแปด ล้านเท่านั้นเอง แต่คุณต้องมีเงินเก็บตอนขึ้นเวล สิบห้า มาสัก ห้าสิบหกสิบ ล้านนะ เพื่อใช้อัพเครื่องบินกับ อาวุธหรือว่า เอ เอ ด้วยนะครับ ต่อมาเรือลำน้ำมหากาพย์ของจีน ซี เอ็น Type ศูนย์เก้าหก เจ้านี่แรงรุนแรงแรงมากนะครับ ใช้คำนี้เลยแรงตั้งแต่ต้นยันจบจนปัจจุบัน จรวด สี่ burst แยกปุ่มกดครับติด ดี เอฟ สิบเจ็ด นี่ระยะไกลนี่กินขาดบอกเลย แล้วก็ตอร์ปิโดอีก สาม burst แยกปุ่มกด ผมแนะนำติดเป็น Type สิบสอง โอ้โห ยิงมัน ยิงมันมาก บอกเลยตอร์ปิโดเร็วโหลดเร็วยิงมัน เจ้านี่ดีมากนะฮะ แล้วก็ความแข็งแกร่งของมันเนี่ย ไม่ต้องพูดถึง สองแสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อย ครับ เลือดเยอะมากนะ ตอนนี้ ความเร็ว สิบหกจุดสี่ สามารถหลบตอร์ปิโดได้ ด้วยความคล่องตัว ห้าจุดเก้า ไม่มีใครเทียบไม่มีใครเกิน เรดาร์ สิบห้าจุดสอง นะฮะ กิโล แล้วก็โซน่า หนึ่งจุดหก ความจุออกซิเจน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า วิ ก็ จุได้ สอง นาทีอ่ะ ก็เฟี้ยวอยู่นะ ขึ้นขึ้นลงลงเข้าไว้นะครับ จะได้ไม่ตาย ส่วน gameplay ก็เป็นแบบนี้ ราคาของมันจับต้องได้ นะฮะ ที่ สามสิบ ล้านดอลลาร์ ใครจะซื้อเจ้านี่ เตรียมไว้สักประมาณ หกสิบ ล้านนะฮะ เผื่อซื้ออาวุธด้วยนะครับ คลาสต่อมาเป็น uss enterprise cvn-80 นะฮะ ที่ผมจะแนะนำนะเป็น Assault Carrier ผมไม่แนะนำ Storm เพราะอะไร Storm มันไม่มีโดรนนะฮะ เดี๋ยวนี้โดรนเริ่มเก่งกว่าจรวดแล้วนะครับ โอเค ก็คร่าวๆก็คือเจ้านี่เนี่ยจะมีปืนใหญ่ สองกระบอกมาให้ต่อต้านเรือดำน้ำและตอร์ปิโดนะฮะ ไว้เคลียร์พวกนี้ได้ สำหรับอาวุธมัน แล้วก็เครื่องบินจู่โจม หนึ่ง จุดครับ bomber หนึ่งลำครับผม แล้วก็ โดรนหนึ่งลำ เครื่องบินขับไล่ไว้โจมตี อีกหนึ่งลำ แล้วก็เฮลิคอปเตอร์หนึ่งจุด autogun ห้าป้อม แล้วแต่เพื่อนจะติด ผมแนะนำติดเป็น rapid จะได้ไม่โดนสอย หรือว่าเอาไว้กัน missile แล้วก็เครื่องบินได้ด้วยนะฮะ กาปันติดไปเลยฮะ หกป้อม แต่ถ้ามีเลเซอร์ก็ติดเลเซอร์ได้นะฮะ พวก Excalibur อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เซตที่ผมให้ไปสามารถไปลองเล่นได้นะครับ เจ้านี่เนี่ย ถามว่าราคาเท่าไหร่ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ เวลยี่สิบห้าถึงจะใช้เรือที่มี bomber ได้นะ คือเอาง่ายๆคุณจะเล่นอะไรก็ได้นะฮะ แต่คุณต้องเวลยี่สิบห้าคุณถึงจะบรรลุ ในการซื้อเรือได้ทุกลำ โอเค มาดูเรื่องความแข็งแกร่งเจ้านี่ได้ buff เลือดนะฮะ อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อย นะปัจจุบัน ความเร็ว สิบสามจุดเก้า นอต คล่องตัว หกจุดหนึ่ง เรดาร์ แปดจุดแปด นะฮะ เรดาร์ แปดจุดแปด โซน่าอยู่ที่ สองจุดสอง กิโล supply การเติมเครื่องบิน เก้าร้อย เติมชิบหายไว้วอดบอกเลย <laughs> สำหรับเจ้านี่ใครชอบซื้อได้เลยนะฮะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน ข้อดีของมันคืออ่า supply เยอะครับ พวกคุณจะบินมาเติมอาวุธได้ไม่หยุดเลย แต่ข้อเสียของมันคือ ไม่มีจรวดโจมตีศัตรูนะฮะ ทำให้อาจจะต้องใช้แต่ปืนใหญ่ยิง แล้วก็ของทุกอย่างนะฮะ มัน reload ครับ เพราะว่าถ้าตกหมดก็จะมีแค่ autogun กับปืนระเบิดเท่านั้นที่จะป้องกันตัวเองได้ แต่สองลำนี้ตอนนี้ผมให้ Enterprise น่าจะดีกว่า เพราะว่าด้วยโดรนของมันเนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่านะฮะ ณ ปัจจุบัน วันนี้ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับ ห้า ลำการแนะนำเรือที่ดีที่สุดในเกมนี้โดยใช้ดอลลาร์สำหรับเด็กใหม่นะฮะแล้วก็เพื่อนๆคนเก่าที่อยากจะซื้อเรือลำใหม่แต่ไม่มีเวลาฟาร์มนะฮะก็ดูเป็นวิทยาทานนี่วิทยาทานด้วยพูดผิดนะฮะดูไว้เป็นความรู้นะฮะจะได้เอาไปเล่นได้แล้วไม่เสียดายเงินตอนหลังนะฮะห้าเรือที่ผมแนะนำเป็นเรือที่ดีที่สุดในเกมนี้โดย Bonball จริงๆฮะโดยที่ผมเล่นมาเองด้วยโอเค ใครชอบคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะฮะ แล้วพบกันใหม่อีกทีหนึ่ง โชคดีเจอปืนนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็เม้นใต้คลิปได้เลย อยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมพิมพ์มาได้เลย Bonball อ่านหมดนะฮะ แต่จะตอบช้าหน่อยแต่อ่านทุกคนแน่นอนนะครับ คอมเมนต์มาสองปีที่แล้วผมยังตอบอยู่เลยฮะตอนนี้ <laughs> บางบางคอมเมนต์ไม่ขึ้นมาขึ้นตอนนี้ผมก็ยังตอบอยู่นะ โอเค ขอบคุณมากครับที่สนับสนุนกันไปแล้วฮะทุกคนใครได้ความรู้กดไลค์ผมด้วย โชคดีเจอปืนครับ สวัสดีครับ